ในวันที่เราเราเรานัดเจอนะครับอ่าผมก็ไปตามที่เขานัดว่าจะมีน้องอีกคนหนึ่งมามารับ อ่าแต่พอไปถึงจริงๆก็ก็มีคนมารับของผมจริงๆแล้วก็ หลังจากเขาตรวจเช็คของแล้วเนี่ยก็เขาก็แสดงตัวครับว่าเขามาจากบริษัทนี้นะเป็นตัวแทนของบริษัทนี้มา มาเข้าหาเราแค่บอกว่ามันเป็นมันเป็นกันดั้มมันเป็นหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีลิขสิทธิ์แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าจุดไหนที่ไปตรงอะไรกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย ผมมันรู้แค่ว่ามันเป็นงานจีนแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีความผิดถ้าหากปล่อยไปผมก็เลยถามเขาว่าเอ้า ผมมาซื้อผมก็ซื้อมาจากเพจเนี่ยแหละครับอ้าวผมผมปล่อยนี่คือผมผิดเหรอครับอะไรเงี้ยผมก็ถามเขาเขาบอกว่าเออมันผิดลิขสิทธิ์นะมันทำไม่ได้ถ้าเราซื้อซื้อมาเพื่ออะไรนะเพื่อเก็บสะสมหรืออะไรของเราเองเงี้ยเออมันไม่เป็นไรแต่ถ้าเรามีการปล่อยต่ออะไรอย่างเงี้ยก็คือมันอาจจะมีความผิดตามที่เขาแจ้งมาอันนี้คือสิ่งที่เขาอธิบายให้ผมฟังณตอนนั้นที่ผมโดนรวบ